ครับกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านทางมากันด้วย วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับยอดเซียนเกณฑ์ฮาเร็มนะครับในตอนที่ 8 กัน แต่ก่อนจะไปเริ่มรับชมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูตอนก่อนหน้านี้นะครับผมแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูมาก่อน ส่วนลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งเอาไว้ตรงตัวไอด้านบนขวาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่ดูกันแล้วเนี่ยก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก 2,000 ไลค์เหมือนเดิมนะครับเราจะได้อยู่ในซีรีส์นี้กันยาวๆส่วนเรื่องที่ว่าพระเอกมันกากจังว่าเรื่องนี้เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งตัดสินพระเอกมันเลยนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันไปฝึกมานะครับบอกเลยว่าอย่างโหด ส่วนในตอนนี้เนี่ยก็ต้องอดทนรอกันไปก่อนครับว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มรับชมในตอนนี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็เปิดเรื่องมาที่ทุ่งกว้างนะครับก็ดูเหมือนจะออกมาจาก หมู่บ้านเอลเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างนอกหมู่บ้านเอล เฮ้ยป้าจริงๆเลย นี่มันไม่ใช่โลกอมตะอะไรๆก็เปลี่ยนไปซะหมด นั่นน่ะสิฉันเองก็เพิ่งจะนึกออกนี่แหละว่า ดูเหมือนว่ารูปร่างของออร่าจะต่างไปจากโลกอมตะลิบลับเลย แต่นี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นประโยชน์กับทางการบ่มเพาะของเรามากกว่าซะด้วยสิ ไม่จะไม่เข้าใจหรือยังไง ที่นี่นะไม่มีมิติวิญญาณไม่มีรากฐานการบ่มเพาะ แล้วเจ้าจะรับพลังวิญญาณได้ยังไงกันล่ะยะ อ่ะจริงด้วยสิ เฮ้ๆจะว่าไปคือฉันเพิ่งค้นพบวิชาใหม่เมื่อวานนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังใช้ประโยชน์จากมันไม่ได้ก็เถอะ สถานะของพระเอกเนี่ยก็คือยังไม่เข้าสู่มิติอมตะนะครับ แล้วก็มีพลังฟื้นฟูกายภาพแบบรวดเร็ว หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพลังการควบแน่นของคิ แล้วพระเอกของเราเนี่ยก็เพิ่งค้นพบวิชาใหม่ บู้อะไรกันเนี่ยเจ้าหมอนี่มันจะปรับตัวได้เร็วเกินไปแล้ว ไม่ว่าอย่างไงฉันก็ต้องการพัฒนาขึ้นไปอีกแล้วนะ ยังมีเงื่อนไขอีกเยอะแยะเลยที่ฉันยังปลดล็อกไม่ได้ คิดแล้วก็ปวดใจชะมัด เฮ้ อีตาเย่ขี้อวดนั่นเข้ามาถึงทางตันได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่สิต้องมีบางอย่างที่โลกแห่งนี้เป็นอันตรายอย่างแน่นอน ถ้าเรายังโปกสัตว์หมาอย่างนี้แล้วก็ เฮ้ย จริงสิ ที่จริงแล้วข้าเพิ่งค้นพบวิชาเมื่อวาน ก็ไม่รู้จะบอกยังไงดีก็แบบว่าคนมันหล่อที่หล่อ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งมาต่างโลกก็ยังคูลเสมอ ไม่ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไรคนคูลๆอย่างฉันก็ผ่านไปได้สบาย โดยที่ไม่ต้องใช้พลังอย่างส้นตีนนั่นอีก เฮ้ยอุตส่าห์ได้เกิดใหม่ทั้งทีฉันจะไม่มีวันแตะต้องมันอีกเด็ดขาดเลยแหละ เฮ้ยพูดไม่ขาดคำอีตานี่ก็เริ่มหลงตัวเองอีกแล้วฮะ เชื่อที่นี่ไม่มีพวกสาวๆที่ฝึกวิชาให้เจ้ามาโอ้อวดหรอกอย่า ฉันก็ไม่อยากจะรับฟังอะไรพวกนั้นด้วย เฮ้ยก็เธอนี่ไงหญิงสาวที่ฝึกวิชาน่ะ อีกอย่างข้าแค่จะอธิบายว่าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วที่สุดแค่นั้นเอง เพื่อที่พวกเราจะต้องป้องกันตัวเองได้แล้วก็ล่าพวก monster อะไรพวกนั้นด้วยนะ เอ๊ะแบบนั้นก็ดีแล้วล่ะแต่จากประสบการณ์ของข้านะ ที่อยู่ที่นี่มาตั้ง3 เดือนเจ้าจะต้องเข้ากิลด์เพื่อเป็นนักผจญภัยซะก่อน ถ้าอยากล่า monster อะ หานักผจญภัยอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว พวกนั้นเปลี่ยนความสามารถ แล้วก็ใส่ชุดเกราะใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆ แล้วก็ยังมี skill พิเศษด้วยนะ และ skill พวกนั้นเองก็มีไว้เพื่อต่อสู้กับพวกปีศาจ แล้วก็นำความสงบสุขมาสู่โลกยังไงล่ะ หลังจากนั้นหลังจากจัดการพวก monster และพวกปีศาจได้ เจ้าจะได้รับเงินรางวัล ค่าประสบการณ์ แล้วก็ชื่อเสียงอีกมากมาย นักผจญภัยที่ประสบความสำเร็จจะต้องลงทะเบียนกับทางกิลด์เพื่อที่จะโปรโมตตัวเองซะก่อน และจะได้ขึ้นไปเหนือนักผจญภัยคนอื่นได้ยังไงล่ะ แถมพวกนั้นน่ะสามารถแต่งงานกับใครก็ได้เลยนะ ถ้าพวกเขาขอ หรือแม้แต่จะค้นบ้านใคร ถ้าพวกเขาต้องการก็ทำได้ และอย่างสุดท้าย พวกเขาจะสามารถครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่ใจต้องการ ยิดเคนี่มัน อาชีพในฝันนี่นะ โอเค งั้นเราไปสมัครเป็นนักผจญภัยกันเถอะ ข้าจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เลย เฮ้อมันจะง่ายขนาดนั้นซะที่ไหนกันเล่า แต่ก็ไปที่กิวกันก่อนเถอะ ที่นั่นจะเป็นที่รวบรวมภารกิจต่างๆเอาไว้นะ มาเร็ว เราใกล้ถึงเมืองเอสเต็มทีแล้ว โอ้วันพีชจะต้องเป็นของฉัน และหลังจากที่พระเอกกับเสี่ยวอยู่นะครับกำลังเดินไปเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนบางคนนะครับที่มาสอดแนมพวกเขา ขนาดนี้เลยเหรอ จากการคาดเดา พวกเขาน่าจะไปที่เมืองเอสกันนะ คอยสังเกตการไปก่อนแล้วกัน ระดับพลังหยุดเจ้าชายออกได้คงไม่ธรรมดาแน่ จากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดไปยังเมืองเอสนะครับ ก็ดูเหมือนจะเป็นกิลด์นักผจญภัย สวัสดีค่ะ นี่คือกิลด์นักผจญภัยของเมืองเอสค่ะ โอ้ คุณนี่น่าไม่คุ้นเลยนะ ให้ฉันแนะนำอะไรหรือเปล่าคะ ส่วนพระเอกของเราเนี่ยก็ตกตะลึงไปสักพักนะครับ เฮ้ยได้รับความรู้ใหม่ อี เสื้อผ้าในโลกนี้ที่มัน แจ่มสุดๆไปเลย หอมจริงๆ ลองคิดว่าเสี่ยวหยูใส่ดูสิอุ้ยซูดเฮ้ย nice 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 แค่ <laughs> จินตนาการก็ฟินสุดๆไปเลย เฮ้ย นี่แหละ เอาไปสักป้าบ สวัสดีค่ะ พอดีพวกเราอยากสมัครเป็นนักผจญภัยนะ จากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดไปเลยนะครับ ก็เป็นหลังจากสมัครเรียบร้อยแล้ว <laughs> หน้าใหม่อย่างพวกคุณน่ะฉันแนะนำให้ไปนี่เลย เอาชนะเถาวัลย์ปีศาจ เถาวัลย์ปีศาจ monster ระดับต่ำ พลังในการต่อสู้ต่ำ ข้อควรระวัง มันเป็นพืชที่ชอบลวนลาม ความอันตรายต่ำ <laughs> เจ้า monster นี่อยากเจอไปไวจังเลยนะ
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นจินตนาการของพระเอกนะ โอ้ไม่ พี่เย่ช่วยฉันด้วย ไอ <laughs> ฉันตัดสินใจแล้ว เอาไอ้นี่แหละ ความเป็นจริง โอ้ทำไมกูโดนมันเนี่ย เสี่ยวหยูช่วยฉันด้วย เปรี้ยง ภารกิจสำเร็จ ส่วนผู้หญิงที่สะกดรอยตามพระเอกอยู่เนี่ยก็รีบจดในทันใดเลยนะครับ ผู้หญิงมีความสามารถในการร่ายเวท ฉันต้องจดเอาไว้ก่อน ส่วนผู้ชายกระจอกทำหาอะไรไม่ได้ไร้ประโยชน์ ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากแล้วสินะ งั้นฉันแนะนำอันต่อไปเป็นดอกไม้ปีศาจเป็นไงล่ะ ดอกไม้ปีศาจ monster ระดับต่ำ พลังการต่อสู้ต่ำ ความอันตรายต่ำ ข้อควรระวัง มีความสามารถในการละลายเสื้อผ้าได้ โอ้โหโหเจ้า monster นี่ ฉันอยากเจอแกไวๆจังเลย จินตนาการของพระเอกนะครับ โอ้ไม่นะ พี่เย่ช่วยฉันด้วย <laughs> ฟึดฟึดฟึด เราตัดสินใจแล้ว เอาไอ้นี่แหละ ความเป็นจริง เอ๊ะทำไมต้องเป็นกูฟะเนี่ย นี่เสี่ยวหยูช่วยฉันด้วย เปรี้ยง ภารกิจสำเร็จ โอเค แค่นี้ก็ยืนยันได้แล้ว จดแป๊บ ผู้หญิงนั้นมีความสามารถร่ายเวทที่แรงสูงมาก ส่วนผู้ชายนั้นกระจอกงอกง่อยทำหาอะไรไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็ไร้ประโยชน์สุดๆ จากนั้นเนี่ยก็ตัดมาที่กิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ พนักงานต้อนรับเนี่ยก็บอกว่า เย้พวกท่านได้รับเคสใหม่แล้วนะ ฉันแนะนำเลยเพราะว่าอันนี้นะมันง่ายกว่าอันอื่นๆนะ ไม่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  ฉันจะเลือกมันด้วยตัวเอง อยู่เมืองนี้ขืนทำแต่อันง่ายๆก็ไม่พอกินแน่ โหนี่แหละ สลาม monster ระดับต่ำสุด ความอันตรายต่ำ monster ระดับต่ำสุดงั้นเหรอ ฮิฮิฮิ ดูเหมือนไอ้นี่มันจะตายง่ายด้วยแฮะ แค่ฟ้าผ่าเปี้ยงเดียวก็น่าจะเดี้ยงแล้ว แต่ว่าเราจะต้องโชว์ของหน่อยละสิ เจอกันหน่อยไอ้สลาม แล้วพระเอกของเราเนี่ยก็เดินนำแบบความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับ วันนี้แหละเสี่ยวหยู จะต้องสำนึกได้ว่าใครกันที่เคยอยู่จุดสูงสุด ฮิฮิฮิฉันจะต้องทำให้ได้ อีฟิง นี่มัน อะไรกันน่ะ เฮ้เสี่ยวหยูก็แค่สลามเองน่าลืมตาซะเถอะ เจ้าก็เห็นว่ามันตัวเล็กนิดเดียวน่ารักจะตายไป เฮ้ยไม่เอาเออข้าไม่อยากเห็น อย่าให้มันเข้าใกล้ข้านะ อ๋อใช่แล้วที่โลกเดิมไม่มีตัวแบบนี้นี่นา เป็นไปได้ว่าเสี่ยวหยูจะกลัวอะไรที่เป็นหยุ่นๆสินะ <laughs> ลู่เสี่ยวหยู ไม่ว่าจะตอนที่เธอทำปากไม่ตรงกับใจแล้วใช้ฟ้าผ่าฉัน เธอมักจะน่ารักเสมอเลยนะ และความน่ารักนั้นก็ช่วยฉันไว้ตั้งหลายครั้งเลยละ แม้แต่ตอนที่เธอเผชิญหน้ากับ monster ก็ยังแสดงด้านน่ารักน่ารักออกมาเลย โดยเฉพาะเวลาที่เธอซ่อนความกลัวเอาไว้น่ะ เพราะว่าอย่างนั้น อย่าซ่อนความน่ารักของเธอจากฉันเลยนะ และแกจะ monster ปีศาจสลามแกกล้าดียังไงมาทำให้สาวน่ารักคนนี้ต้องหวาดกลัวฮะ เฮ้ย มันคงถึงเวลาแล้วละ ที่ฉันจะต้องแสดงพลัง ที่แท้จริงให้แกดูแล้ว อยากเอาละ ความสามารถสลามเปลี่ยนรูปร่าง เปลี่ยนรูปร่างอย่างนั้นเหรอ เป็นความสามารถที่ดีแฮะ ประเด็นก็คือ สามารถใช้เบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูแต่ก็ยังไม่ใช่ท่าโจมตีหรอก ฉันจะรอดูไปก่อนก็แล้วกัน ฟืบ
หุย
เสื้อผ้าหายไปไหนหมดละ เฮ้อ และจากนั้นเนี่ยก็เป็นอันจะจบในตอนนี้ไปนะครับ ก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกด Subscribe ด้วยส่วนเพื่อนๆที่อยากอ่านเรื่องนี้ก่อนนะครับก็ไปติดตามได้ที่เพจนอนยังแปลเลยนะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ใต้ description เหมือนเดิม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ